เกาหลีใต้ได้วางแผนจะค้นหาผู้สูญหายนะคะจากเหตุการณ์เรือเซวอนล่มอีก 9 คนค่ะหลังจากที่สามารถกู้ซากเรือได้แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ กระทรวงมหาสมุทรและการประมงของเกาหลีใต้ได้เปิดเผยวันนี้ว่าบริษัทเซี่ยงไฮ้ซาเวจของจีนที่ดำเนินการกู้ซากเรือเซวอนจะปฏิบัติการค้นหาครอบคลุมพื้นที่ใต้ทะเล 32,000 ตารางเมตรเป็นระยะเวลา 2 เดือนในบริเวณจุดที่เรือจมลงไปลึก 44 เมตรนอกชายฝั่งเกาะจินโดโดยมีวัตถุประสงค์นะคะเพื่อหาศพผู้สูญหายอีก 9 คนและหาหลักฐานบ่งชี้เกี่ยวกับสาเหตุที่ทำให้เรือล่มการค้นหาจะแบ่งพื้นที่เป็น 40 เขตด้วยกันเพื่อให้นักประดาน้ำ 50 คนค้นหาอย่างละเอียดและจะมีการติดตั้งกำแพงเหล็กสูง 3 เมตรใต้น้ำรอบจุดเรือร่มซึ่งหากว่าการค้นหารอบแรกไม่พบอะไรก็จะดำเนินการค้นหารอบ 2 ด้วยระบบโซน่ารวมทั้งจะกู้ชิ้นส่วนทางลาดท้ายเรือด้านซ้ายของเรือเซวอนที่ถูกตัดออกช่วงการกู้ซากเรือขึ้นจากน้ำค่ะ คาดว่าช่วงวันที่ 10 เมษายนเจ้าหน้าที่ชุดสอบสวนกว่า 100 คนซึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่นิติเวชจะเริ่มค้นหาผู้สูญหาย 9 คนในซากเรือและตรวจสอบสภาพเรือหาสาเหตุเรือร่มเรือเซวอนที่บรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือ 476 คนอับปางเมื่อวันที่ 16 เมษายนทำให้มีผู้เสียชีวิต 304 คนแต่พบศพ 295 รายเท่านั้นค่ะ